สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวัน พฤหัสที่ 18 นะครับ เมษายน 2567 พบกันกับ ยามเช้าเช่นเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมผมมีพระมาแบ่งปันเป็นพระ เก่ามากนะครับ เป็นพระเก่า เก่าจริงๆ แล้วที่สำคัญตัวนี้แม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับ นี่เป็นแม่เหล็กดูดติดด้วย มี นักสะสมท่านหนึ่งเอามาให้ผม นี่แม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับเห็นไหมมีพลังงานจะดึงดูดแม่เหล็ก ดึงดูดแม่เหล็ก นี่ เห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย ดูดแม่เหล็กนะแม่เหล็กดูดติดนะเห็นไหม เนี่ย ดูเลยเนี่ยดูอย่างนี้นะครับดูเอียงนี่นี่ นี่ โอ้โหนี่ดึงขึ้นมาได้เลยเห็นไหมครับแม่เหล็กดูดติดนะ ตัวนี้ สวยครับแม่เหล็กดูดติดด้วย ก็ ผมว่า สวยอะ่ะแล้วก็เนื้อผ้าก็สวยหมดเลย นะครับผมก็เนี้ยผมแบ่งปันนะผมแบ่งปัน ในราคา300 บาท เอาแบบเบาๆบ้านๆแบ่งปันกันเลยมีโอนมีปลายทางเบอร์โทรข้างล่าง ID Line กดติดตามกดแชร์นะครับมาติดตามรายการเหมือนเดิมติดตามรายการเหมือนเดิมนะครับก็มาเริ่มกันเลยรายการที่1นี่แหละองค์นี้แหละนี่ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อก่อนนะครับนี่ดูเนื้อดูมวลสารนะครับผมว่าจัดชัดเจนเลยนะครับนี่ความแห้งความเก่า นี่เลยนะครับ ดูดิครับนี่โอ้โหผมว่าสวยงามนะ สวยงามจริงๆดูมวลสารนะครับนี่ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเขียวเม็ดขาวนี่เนี่ยมวลสารชัดเจนนะพิมพ์ส่งนี่ผมซูมให้ดูจะๆเลยดูดิ สวยนะ เนื้อหาจัดมวลสารจัด ผมก็ว่าสวยนะ อ่ะนี่ดูดิครับมวลหามวลสารจัด นี่ นี่ดูดิครับ ความแห้งความเก่านะครับ นี่โอ้โหสวยงามนะครับนี่มีแดงๆดำๆขาวๆเหลืองๆดูกระสัจจะมีไม่เยอะมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะมีแค่20กว่ารายการเองเนี่ยก็แบ่งปัน ชัดเจนนะ รายการที่1นะครับ ปิดได้เลย รายการที่2นะครับนี่
ใช่ค่ะใช่
ดูนะครับยุบย่นแยกแห้งแก่งเก่ามวลสารพระนี่สวยงามมากนะครับ
จะเล่น
นี่สังเกตคมเลยนะครับสังกติเป็นร่องเลย
อ๋อพี่มีไลน์เหรอคะ
นี่เลยนะครับนี่โอ้โหขอบคงขอบข้างเห็นไหมครับ
อ๋อ
ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับนี่ดู
พี่มีเบอร์ไลน์ไหมคะที่โทรมาเบอร์เนี้ย
นี่ชัดเจนนะครับ
อ๋อค่ะค่ะพี่ อ๋อ ตอนนี้มัน น่าจะเงียบแล้วอะค่ะ
นี่เลยนะครับดูนะครับเนื้อหามวลสารจัดชัดเจนแม่เหล็กดูติดนะมีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กก็แล้วกันอย่างนี้ดีกว่า นี่ มีดึงดูดนะครับน่าจะผสม แร่เหล็กไหลเข้าไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ลองดูนะครับ มวลสารจัดชัดเจนเนื้อแห้งเนื้อแก่งเนื้อเก่ามันฉ่ำ นี่ดูได้เลยนะครับสวยงามมาก รายการที่2ครับมีไม่เยอะนะครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับมีไม่เยอะ มีไม่เยอะผมบอกเลยว่ามีไม่เยอะนะครับ ปิดก่อนได้ก่อนในราคา300 บาทนะอันนี้คือสุดๆเลยแล้วก็มีโอนมีปลายทางด้วยนะครับ รายการที่3ครับดูเนื้อหาพระก่อนนะครับแล้วก็มวลสารแล้วก็ผิวพรรณนะครับ นี่สวยแห้งแกร่งเก่า สวยงามมากๆนะครับนี่ ดูนะครับสวยงามมากๆนี่ ความแห้งความแกร่งความเก่านะครับ แล้วก็เนื้อหาพระพิมพ์ทรงมวลสารนี่ชัดเจนนะ นี่เลยนะครับนี่เอาให้ดูจะๆเลยนี่เห็นไหมครับ นี่ยุบย่นย่นเหี่ยวแห้งๆอ่ะ นี่มวลสารนะครับจัดชัดเจน ฉ่ำๆดูเหมือนฉ่ำๆนะครับแต่แห้งแกร่งเก่า นี่น้ำว่านนะเจ้าอ่ะรายการที่3ครับเกียรติทะลุซุ้มด้วยนะครับรายการที่3รายการที่4ครับ นี่ ดูนะครับเนื้อหามวลสารผิวพรรณเนื้อพระฉ่ำแกร่งเก่านี่เลยนะครับเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนะครับนี่ เลยนะครับมวลทรงมวลสาร จัดชัดเจน เจนนะครับ นี่ดูเดี๋ยวโห หนึบหนึบมวลสารจัดๆอย่างนี้นะครับ มีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กด้วยนะครับนี่แม่เหล็กดึงดูดได้นะครับดูดติดด้วย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาสวยมากพระอาจารย์ท่านนี้สวยมาก รายการที่4ครับพิมพ์ทรงสวยเกศทะลุซุ้มนะครับนี่มวลสารจัดชัดเจน ปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการ รายการละ300 บาท มีโอนมีไปทางเบอร์โทร ID ไลน์ข้างล่างเนี่ยจัดได้เลยนะครับปิดก่อนได้ก่อนช้าอดหมด นี่รายการที่4ที่5ครับรายการที่5นี่พิมพ์ทรงสวยๆอย่างนี้เลยนะครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ทะลุซุ้ม มวลสารจัดเนื้อยุบย่นแยกแห้งเหี่ยวเห็นไหมครับมวลสารฉ่ำๆนี่ มวลสารฉ่ำๆดูเนื้อจะฉ่ำๆตลอดเลยนะครับแต่จริงๆแล้วแห้งนะครับเพราะว่าว่าน แล้วก็ไอ อะไรนะน้ำมันตังอิ๋วนะครับเขาออกมานี่เห็นไหมครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนี่ผมบอกเลยแล้วว่า สุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับพระชุดนี้สุดยอดจริงๆนี่ความแห้งความแก่งความเก่าดูเหมือนฉ่ำๆตลอดแต่แห้งนะครับแต่แห้ง นี่เลยนะครับนี่พิมพ์ทรงสวย มวลสารจัด แม่เหล็กดูดติดด้วยโอ้โหหาที่ไหนได้รายการที่5ครับ นี่ รายการที่6ครับ นี่เลยนะครับนี่ดูนี่ นะครับเนื้อหามวลสารจัดชัดเจนพิมพ์ทรงสวยนะครับ นี่เกศทะลุซุ้ม นี่ฐานเทินนี่คุมชัดนะครับ นี่เห็นไหม ดูเนื้อหานะครับนี่ดูเนื้อหาดูมวลสารด้วย ชัดเจนนะครับชัดเจน นี่รายการที่6ครับ รายการที่7ครับ นี่เลยนะครับ นี่แห้งๆเหี่ยวนะครับหนึบๆแน่นๆแกร่งๆมวลสารจัดๆอย่างนี้เลยนะครับยุบๆย่นๆนี่ มวลสารนี่ชัดเจนเลยนะไม่ต้องอธิบายครับดูกันเอาเองเลย ดูเอาเองเลยนี่ ก้านธงก้านธูปเห็นไหมครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนะครับผง พุทธคุณเนื้อออกเหลืองๆเนี่ยน้ำว่านออกปกคลุมนะครับ นี่เลยนะครับนี่ผมให้ดูทุกซอกทุกอนูทุกผิวพรรณเลยนะครับดูข้างบนก็มวลสารจัดชัดเจน ชัดเจนมากนะครับนี่ รายการที่7ครับ นี่เลยนะครับสวยงามจริงๆ รายการที่8ครับนี่ นะครับ นี่ แห้งแห้งมากนะครับนี่ มวลสารชัดเจน นี่ดูดิด้านข้างนะครับนี่ยุบย่นแยกนี่หลังนะครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยนี่ดู รายการที่8ครับ รายการที่9ครับนี่ ดูครับมันๆอย่างนี้เลยนะครับมันๆแห้งๆอ่ะดูเหมือนมันๆนะครับดูเหมือนเปียกๆแต่แห้งๆดูดิ มวลสารจัดๆนี่เลยนะครับนี่พิมพ์ทรงสวยๆ นี่ ฉ่ำๆรายการที่9นะครับสวยมากมีหูติดมานิดนะครับ การที่9ครับ การที่10ครับนี่ปิดตามรายการนะครับดูเนื้อนะครับนี่เหมือนหินอ่อนเลยนะครับพื้นฐานนะครับ นี่ผุๆนี่ หนึกๆนุ่มๆแกร่งๆมวลสารจัดๆนะครับ นี่เลยนะครับดูเกล็ดจะดูด้านนี้เกล็ดจะสะบัดไปทางซ้ายนะ การที่10ครับนี่ปิดตามรายการนะครับปิดตามรายการนะครับดูเอาเองนะครับเนื้อหามวลสารจัดชัดเจน นี่รายการที่10ครับ รายการที่11ครับนี่ ดูครับ พิมพ์ส่งพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่นะเนื้อหาจัดชัดเจนนะครับ นี่ ดูด้วยกันนะครับนี่ ก้านทุงก้านธูปเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนะครับเนื้อหามวลสารจัด นี่เลยนะครับ รายการที่17ครับ รายการที่11ครับ11นะครับติดตามรายการนะครับ11รายการที่12ครับนี่ ดูครับ นี่เม็ดแดงๆเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเขียวเม็ดขาว นี่ ก้านทุงก้านธูป ผสมผสานอยู่ในนี้หมดเลยนะครับครบดูได้เลยนะครับไม่ได้โม้นะครับดูตามภาพได้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับมวลสารจัดเนื้อแห้งเนื้อเหี่ยวเนื้อนี่ เห็นไหมครับมีแร่หินได้อะไรด้วยนี่ผงพุทธคุณ ทุกอย่างเลยนะครับนี่อยู่ในนี้เนี่ยแดงๆเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับมีหมดเลยนี่เลยนะครับจัดเข้าไป นี่โหพิมพ์ทรงพิมพ์ใหญ่นะครับขอบตัดชิดนะครับสวย นี่ให้ดูเนื้อกันจะหนึกๆนุ่มๆแน่นๆมวลสารจัดๆรายการที่12ครับมีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กด้วยนะครับแหม12 13นี่เลยนะครับเห็นไหมครับเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาว นี่สวยงามนะครับ มีพุทธศิลป์ดูแล้วแบบสวยงามนะครับนี่ เห็นไหมครับเป็นชั้นๆเลย นี่เลย ยุบย่นแยกแห้งแก่งเก่านี่ดูการทุงก้านธูป แดงดำเขียวขาว พุทธมัง นี่เลยนะครับ นี่แดงๆเห็นไหมครับ มีนะครับนี่โอ้โหฉ่ำเหมือนหินอ่อนขัดเลยแหละ แต่ว่าละพระไม่ได้ใช้พระไม่ได้ใช้เป็นพระเก็บนะครับเป็นพระเก็บ เป็นพระเก็บ นี่รายการที่13ครับ13นะครับ14ครับ นี่พิมพ์ทรงสวยมากนะครับดูนะครับมวลสารจัดชัดเจนนะครับนี่ เลยนะครับเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนะครับสวยงาม นี่ พิมพ์ทรงสวยๆมวลสารจัดๆตัวนี้มีพลังงานดึงดูดด้วยนะดูดแม่เหล็กได้ด้วยนะครับแม่เหล็กดึงดูดนะพลังงาน เป็นพระเก่าๆไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับดูดิ แห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ ไม่ได้จับไม่ได้แตะไม่ได้ต้องเลยแหละนะครับผมนี่ฝ้าเฟื่อยังมีเลย นี่ดูมวลสารจัดชัดเจนพิมพ์ทรงสวย รายการที่14ครับ รายการที่15ครับ นี่ นะครับสวยงามนะครับ มวลสารจัดชัดเจน นี่เลย ด้านโค้งด้านข้างเนี่ยเม็ดดงเม็ดแดงเห็นไหมครับ นี่มีนะครับ มีครับมีครับนี่เลยนะครับการทงการทูบเนื้อนี่เหี่ยวย่นแห้งแกร่งเก่า นี่ออกมันๆนะครับมวลสารจัดๆมีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กด้วยพิมพ์ทรงสวย นี่ดูเนี่ยซูมให้ดูเนื้อหานะครับนี่เห็นไหม สวยงามนะครับ นี่ชัดเจนเลยนะครับนี่แดงๆเห็นไหมครับมีเม็ดแดงด้วย นี่ มีดำๆมีก้านทุงก้านธูปมีขาวๆนี่โอ้โหสวยงามนะครับ รายการที่15ครับนี่ปิดตามภาพเลยนะครับนี่ผมให้ดูทุกซอกทุกมุม เอาแบบบ้านๆอย่างนี้เลยนะครับรายการละ300 บาทมีโอนมีปลายทางนี่เบอร์โทร ID Line นะครับอันนี้คือเผยแพร่เฉยๆนะ เป็นของนักสะสมท่านหนึ่งนะครับที่ออกมาจากลังออกมาจากหีบเลยแหละเปิดหีบ150 ปีนะครับออกมาก็ เนี่ยท่านแบ่งมาให้นิดเดียวนะให้มาเผยแพร่เฉยๆนะครับไม่ได้มากมายนะครับมีแค่20 กว่ารายการแค่นั้นเองนะครับ รายการที่16นะครับในรายการที่16นี่ดูนะครับดูมวลสารดูผิวพรรณดูพิมพ์ทรงก่อนนะครับนี่ มันสัดส่วนมันสวยมากเลยนะครับนี่ เนื้อหามวลสารจัดนะครับ ยุบย่นแยกแห้งแก่งเก่า นี่เห็นไหมครับนี่ด้านหลังนะครับ นี่ด้านข้าง นี่สวยงามจริงๆนะครับ มวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงครับจัดชัดเจน นี่มวลสารจัดชัดเจนนะครับ รายการที่16ครับ นี่เลย17ครับ นี่ ชุดนี้นี่มีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กด้วยนะครับทุกองค์เลยนะครับทุกองค์เลยนะครับผมทดสอบหมดแล้วนะครับก็มาแบ่งปันนะครับนี่ นะมวลสารนี่จัดมาก นี่มองเห็นเด่นเลยนะครับนี่พิมพ์ทรงสวยนะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างนะครับได้สัดได้ส่วนนะครับ นี่ได้อายุอานามได้ความแห้งความแก่งความเก่า นี่ได้มวลสาร ได้พิมพ์ได้ทรงนะครับ นี่ดูนะครับแม่เหล็กดูดติดด้วยนี่ไม่ถึงกับติดมากนะครับแต่ก็มีพลังงานดูดอะดึงดูดออกมานะครับนี่ยุบย่นแยกแห้งแก่งเก่า นี่นะครับดูนะครับ เห็นไหมมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเขียว รายการที่17ครับ18ครับ นี่พิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งนะไม่คนละพิมพ์นะนี่มีเส้นใต้ฐานมีเส้นใต้ฐาน นี่น่าจะเป็นพิมพ์ เจดีย์นะ มีเจมีไหมเอาไม่รู้ละเอาแต่ดูดิแต่อันนี้เขามีเส้นใต้ฐานนะน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่แต่เนื้อหาเขาสวยงามนี่ เห็นไหมมีเส้นใต้ฐานคมๆวิ่งด้วยนี่ เนื้อหาเขาสวยงามมวลสารเขาจัดแค่นั้นเองนี่เลยนะครับ นี่ดูดิ สวยนะครับ รายการที่18ครับ รายการที่19ครับนี่ ยังเป็นพิมพ์ใหญ่อยู่ นะครับ เนื้อหาดีมวลสารจัดนะครับนี่แบ่งปันกัน นี่ดูได้เลยครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมแดงๆเนี่ยเม็ดแดง นี่เลยนะครับ นี่ทั่วเลยนะครับนี่มีผสมผสานกันเห็นไหมแดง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 ดำดำ ขาวขาวเขียวๆนะครับนี่มวลสารจัดชัดเจนเหลืองๆผิวพรรณพระก็ออกเหลืองๆนี่คือผืนผ้าที่เก็บอย่างเดียวนะแห้งๆอย่างขนาดนี้ยังฉ่ำเลยนะครับคือไม่ได้ออกมาแตะมาจับมาแตะมาต้องกันเลยนะครับดูเลยครับดูก็รู้เลยนะครับมีเส้นรองเลยนะ สวยงามนะครับ รายการที่19ครับ มา20เป็นปกโพนะครับเป็นปกโพนะครับนี่ เห็นไหมนี่ข้างบนนี้เป็นปกโพนี่นี่นี่ นี่ ยุบย่นย่นเลยนะครับมวลสารจัดจัดเป็นปกโพนะครับนี่มีเส้นรองด้วยเห็นไหมคมๆเลย2เส้นวิ่ง นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่ปกโพนะครับเป็นปกโพเด้งๆเลยเห็นไหมครับนี่ปกโพนะครับนี่เห็นไหม สวยงามครับสวยงามทีนี้นะครับ นี่มวลสารจัดชัดเจนเป็นปกโพนะครับมีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กด้วยนี่เลย20ครับ21ครับนี่เลยนะครับนี่ปกโพนะครับเป็นปกโพเห็นไหมครับมีปกโพ นี่เห็นไหม โพเห็นไหมเอียงข้างนี้จะเห็นเด่นเลยเห็นไหม มองเหมือนจะไม่เห็นนะครับมองนี่คือมิติของวงพระแล้วครับนี่คือเสน่ห์ของพระเสน่ห์ของพระนะครับมวลสารจัดชัดเจนมองยังไงก็ดูเหมือนจะไม่เห็นเนี่ยแทบนี้ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย เห็นไหมครับ แต่ข้างนี้เป็นไงเด้งเลยเห็นไหมครับนี่เป็นปกโพนะครับนี่เห็นไหมโอ้โห นี่ความพิสดารนะครับของมิติของพระอยู่ตรงนี้แหละนี่เม็ดแดงเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหม แดงแดงดำดำขาวขาวผงพุทธคุณนี่ด้านนี้มองไม่เห็นเลยด้านนี้ปุ๊บ โหเด้งเลยเห็นไหมครับสุดยอดเลย รายการที่21นะครับ22ครับ นี่ปกโพนะครับดูเนื้อหามวลสารจัดชัดเจนนะครับนี่พิมพ์ทรงดี สวยงามมากนะครับดูดิครับตามคงตามขอบนี่เหมือนหินอ่อนขัดเลยนะครับฉ่ำด้วย นี่สวยงามมาก ด้านนี้มองไม่เห็นอีกแล้วเห็นไหมครับนี่ ด้านหลังนะครับเนื้อหามวลสารจัดดูด้านนี้นะครับคราวนี้ เป็นไงเด้งเลยครับโหเด้งเลยเห็นไหมครับ นี่ด้านนี้ไม่เห็นเห็นไหมครับนี่ด้านนี้ไม่เห็นเลย แต่ด้านนี้เด้งเลยเห็นไหมครับนี่โอ้โหเป็นไง ยังไงครับนี่ความพิสดารนะครับนี่แหละเสน่ห์ของพระเนื้อหามวลสารจัดนี่เลยนะครับเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวเม็ดเขียวนะครับเนื้อฉ่ำสวย นี่ รายการที่22ครับ23ครับ นี่ด้านนี้ก็มองพอจะเห็นใช่ไหมครับเป็นผกโพนะครับเห็นไหมครับนี่ มองพอเห็น นี่เลยนะครับดูเนื้อหามวลสารนะครับจัดชัดเจน ดูเด้งๆฉ่ำๆเลยนะครับสวยๆนี่เลยด้านลงด้านหลังนะครับ ดูด้านนี้เห็นไหมเด้งเลยครั้งนี้นะครับโพหูเห็นด้วยครับเส้นสังกตุงกติเห็นหมดเลยนี่ไง นี่เลยนะครับนี่ดูดิครับจริงๆนะครับเห็นไหมโพเด้งๆเลยนะครับนับเม็ดได้เลยนะครับ2 4 6 8 9โพ9นะครับดูดิเด้งๆเลยนะครับ นี่เส้นสังกตุงสังกติเห็นไหมครับเป็นร่องเลยพอดูด้านหน้าไม่เห็นเลย ดูดิครับดูความอภิธิหารของเนื้อองค์พระเนี่ยด้านนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยเห็นไหมครับเห็นบางๆเลย โอ้โหนี่มิติของพระอยู่ตรงนี้ แหละ มวลทรงมวลสารก็จัดชัดเจนนะครับแดงๆดำๆขาวๆเขียวๆนี่เลยนะครับ มีพลังงานดูดแม่เหล็กด้วย23นะครับ รายการที่23ครับ เป็นปกโพนะครับ24ครับ นี่ เป็นพระนี่ออกจากหีบเลยนะครับที่ คุณรู้จักผมแบ่งเขาแบ่งมาให้นะครับแบ่งมาให้แบบว่าเผยแพร่กันมั่งนะครับผมไม่ใช่ว่าจะเก็บไว้อยู่คนเดียว ออกมาแบ่งปันกันนี่ไม่ได้มีอะไรมากมายครับนี่ ดูครับด้านหลังนะครับเนื้อหามวลสารจัดชัดเจน นี่เลย เป็นปกโพนะครับเป็นปกโพนะครับนี่องค์ล่ำองค์ลึกนี่สวยงามนะครับนี่เห็นไหมเป็นสัดเป็นส่วน นี่โพเห็นไม่ค่อยชัดนะครับนี่โพด้านนี้แต่กลับมาดูด้านนี้นะครับคราวนี้ ดูดิครับ โพนี้เด้งเลยเห็นไหมครับดูข้างนี้นี่สังกตรงสังกติเห็นไหมครับเป็นร่องเลยเนี่ยโพนี้นับได้เลยนะครับเด้งเลยเห็นไหม โอ้โหนี่สวยงาม สวยงามนี้ปกโพ แม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับนี่24ครับรายการที่24 25ครับนี่อันนี้เห็นจัดๆเลยนะครับปกโพนะครับนี่ นะครับนี่เนื้อหามวลสาร ยุบย่นแยกแห้งแก่งเก่านะครับเนื้อหามวลสารจัดชัดเจน ฝ้าเฟื่ออยู่เนี่ยโอ้โหเป็นไงครับเด้งเลยเห็นไหมข้างนี้ นี่แล้วผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยเพราะเอียงไปเอียงมาโอ้โหเห็น นี่ผมนี่มองไม่เห็นเลยนะ ดูดิแปลกอ่ะ นี่เอียงข้างนี้นี่โอ้โหดูดิโพนี่เด้งขึ้นมาเป็นเม็ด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 เหมือนเม็ดฝนเลยดูดิเหมือนลูกเห็บเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่มวลสารจัดชัดเจนนี่เสน่ห์ของพระนะครับ รายการที่25ครับ รายการที่26ครับนี่ปกโพครับปกโพนะครับนี่ มวลสารจัดชัดเจน นี่แม่เหล็กดูดติดด้วยนะดึงดูดแม่เหล็ก นี่เอานี้เลยอันนี้นี่เห็นไหมโพเด้งๆเลยเห็นไหมครับ นี่ดูดิ นี่เห็นไหมเป็นก้อนๆเลยเป็นเด้งๆเลยนะครับโพแต่กลับมาด้านนี้ปุ๊บไม่เห็นเลยนะครับดูดิ ไม่เห็นเลย <laughs> เห็นก็ลางๆนี่ซูมดูเนื้อหามวลสารจัดชัดเจนเป็นปกโพนะครับ นี่แม่เหล็กดึงดูดได้ รายการที่26ครับ27ครับนี่โอ้โหพิมพ์ทรงสวยเนื้อหาดี นี่มีเส้นรองด้วย เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนะครับเม็ดเขียวนะครับมวลสารจัดเอานี่โพเด้งๆเลยนะครับโอ้โหดู สวยมากนะครับโพนี่เหมือนลูกเห็บเลยครับเป็นก้อนๆเลยเห็นไหมครับนี่ มีก้านด้วยนะเห็นไหมแหลมๆขึ้นไปนะครับเป็นแบบเหมือนอันนี้อ่ะ แต่ด้านนี้ไม่เห็นเลย จบข่าวเลยด้านนี้ ไม่เห็นเลยเห็นไหมครับไม่เห็นเลย พอด้านนี้ปุ๊บโอ้โหโพเด้งๆเลยเห็นไหมครับนี่ เป็นหัวไม้ขีดเหมือนหัวไม้ขีดเลยเห็นไหมครับสวยงามครับ นี่คือมิตินะครับมิติของพระเนื้อหามวลสารจัดชัดเจนแดงๆดำๆเขียวๆขาวๆรายการที่27ครับนี่27นะครับ นี่ อ่ะ28ครับ นี่ปกโพนะครับเนื้อหามวลสารจัดชัดเจน นี่โพเด้งๆเลยนะครับนี่อย่างให้ดูเลยเนื้อฉ่ำๆเลยตัวนี้เนื้อฉ่ำมาก เนื้อฉ่ำมากนี่มวลสารจัดชัดเจน นี่เลยนะครับ ลองดูนะครับนี่ เนื้อหนึบๆฉ่ำๆเลยนะครับนี่เป็นปกโพนะครับโพเก้านะครับนี่เด้งๆเลยนะครับปกโพ นี่องค์พระสวยๆอ่ะ28ครับ29ครับนี่ ดูครับเนื้อหามวลสารเนื้อฉ่ำๆมีพลังงานดึงดูดแม่เหล็กนะครับ นี่เลยนะครับนี่แห้งๆเก่าๆเลยนะครับดู นี่เลยนะครับ นี่โพเด้งๆเลยนะครับโพเอียงข้างนี้เห็นไหม เป็นโพเลยนะครับนี่เหมือนหัวไม่ขีดเลยเห็นไหมครับนี่ โพเด้งๆเลยนะครับ โพ สวยงาม29ครับ มารายการสุดท้ายของวันนี้ครับ รายการที่30ครับดูเนื้อหาโอ้นี่อกเป็นร่องเลยนะครับองค์นี้เหมือนลากฟันเลยนะครับนี่เนื้อหามวลสารจัดมากชัดเจนทุกองค์เลยนะครับที่ผมไล่มาเป็นปกโพนะครับองค์นี้ นี่เลยนะครับนี่ ดูนะครับนี่เห็นไหมครับเนื้อหามวลสารจัดชัดเจน นี่โพเด้งๆเลยเห็นไหมครับปกโพด้านนี้มองไม่เห็นนะครับเห็นด้านเดียวนี่แน่นอนจริงๆแต่โพนี้ครบทุกเม็ดเลยครับเด้งทุกเม็ดเลยแน่นอนจริงๆนะครับนี่เป็นมิติของพระนะ อ่ะเป็นปกโพสวยๆรายการที่30ทุกรายการ300 บาทนะครับแม่เหล็กดึงดูดแม่เหล็กดึงดูดนะครับขอบคุณครับกดติดตามกดแชร์นะครับติดตามรายการติดตามหมายเลขครับผม